กิจกรรมผนึกคริสตัลลุ้นของรางวัลวงแหวนพิเศษหลงหลงบวกกับของรางวัลอื่นๆอีกเพียบมากมาย เดี๋ยวเราไปรอลุ้นดวงกันครับ หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ เรามาพบกับกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีระยะเวลา 3 วันนะ โดยกิจกรรมนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มไปดูกันเนี่ยฝากร้าน Stella Gold Plus กันไว้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการเติมเกม ไม่ว่าจะเป็นถังซานหรือ ROV หรือเกม Ragnarok Origin ต่างๆนะครับ ทักไปหาได้เลยลิงก์ใต้ description กิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำเนี่ย3วันนะครับเห็นปะมีหลอดด้านล่างครับ มีตั๋วมีของนะครับ อันนี้จานก็ทำแบบเล่นๆไปนะ ไม่ได้แบบจริงจังใส่ทุกอันใส่สุดทุกอันนะครับโดยของรางวัลด้านล่างนะครับ ก็จะมีตั๋ว5ใบนะครับ ตั๋ว5ใบนะครับ เป็น เขี้ยวนะครับสำหรับอัพกระดูกนะ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆ ตามภาพเลยจานไม่น่าจะเปิดถึงอันสุดท้ายนะครับ เพราะว่าของรางวัลมันจะมีที่เราต้องเติมเงินด้วย และก็อะไรหลายๆอย่างโอเค ไม่ซีเรียสนะครับ อันนี้ 40 ก็ถือว่าเยอะมากๆนะ โดยไฮไลท์ของรางวัลนะครับ จะเป็นทางด้านของลูกแก้วครับ เห็นไหม โดยมี rate การออกนะครับ การันตีแหวนของหลงเนี่ยอยู่ที่ 74 นะ จันมีไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าด้วยเพชรที่จันจะหาได้คืนนี้จันว่าจันอาจจะทันอยู่นะ การันตีนะครับ 74 นะครับ 259 หูการันตีโคตรสูงอะอย่างต่ำๆ74สำหรับวงนี้ครับ วงแหวนขั้นที่ 2 ของทักษะที่ 4 นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นการ buff แหวนให้กับเราเป็นแหวนพิเศษนะ ไม่รู้ว่าจะดวงของเราเนี่ยจะพอที่จะได้รุ้นได้อะไรบ้างหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ โดยวิธีการซื้อนะครับ มันก็จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด ไม่กี่เพชรหรอกครับ ใช้เพชรซื้อนะครับ แล้วก็เติมเงิน ใช้เพชรรายวันเนี่ยกล่อง 398 บาทได้ 10 ได้ไส้กรอกได้เป็นก้างผนึกคริสตัลด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลย อันนี้ซื้อรายวันก็ถือว่าซื้อกล่องเนี่ยคุ้มกว่านะครับ มา 69 อันครับ ไป อึ๊บ ของรางวัลในนี้นะครับ ก็จะมีวงแหวนนะครับ ขั้น 2 ขั้น 4 นะครับ จิตวิญญาณหลงหลงนะครับ จิตวิญญาณเลือกสายปีกได้นะครับ แล้วก็จะเป็นกล่องกระดูกอก 4 ดาว อันนี้ถือว่าแจ่มนะครับ ลูกแก้วลัคกี้นะครับ 2 ประเภทนะครับ วงแหวนวิญญาณที่ 7 นะครับ ไม่รวมส่วนกลางที่เหลือก็จะเป็นของค่อนข้างจะขยะนิดนึงนะครับ อุ้ยมาสุ่มปีกมา1อันครับ อ้าวสุ่มปีกมา2ครับผมของรางวัลด้านบนยังไม่ออกนะครับ ยังเงียบกิ้งนิ่งกิ้งกิ้งอยู่เลยครับแหวนวิญญาณที่7ครับ สุ่มสายปีกครับ อย่านิ่งแบบนี้ครับใจคอไม่ดี ถ้าทางเหมือนจะได้วงเดียวนะครับวงแหวนวิญญาณอันนี้มีค่อนข้างที่จะหาได้ง่ายอ้อ อันนี้ถือว่าดีครับได้พวกนี้เยอะๆดีนะเอามาอัพ SP นะครับ โอ้โหท่าทางอาจ จะต้องไปสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าการันตีครับอุ้ยได้ลูกแก้ว2แบบครับถือว่าโอเคนะ เพราะว่าของทั้งหมดเนี่ยใช้เพชรซื้อ <laughs> มันก็เปลืองในระดับหนึ่งนะครับจะออกมาให้เรารีวิวไหมอึ๊บอึ๊บโอ้โหไม่ออกครับ ถือว่าไม่ออกนะครับอันนี้เนี่ยสุ่มหรือเลือกสุ่มครับโอเค สุ่มสายไหนสุดท้ายเนี่ยมันก็เอาไปเล่นด้วยกันอยู่ดีนะ มา เมื่อกี้มันไม่สุ่มสายปีเดียวมันสุ่มจิตวิญญาณรวมนี่หว่า อาจารย์เปิดแล้วนะครับ เฮ้ยความจริงอาจารย์ขาด20แต้มก็ได้นะเดี๋ยวเล่นอีกนิดนึงก็ได้แล้วนะเนี่ย20แต้มง่ายๆเลย นะครับแล้วก็เราเปิดไปเท่าไหร่นะครับนี่เราสามารถมารับในนี้ได้นะจารย์ได้แน่นอนการันตีนะครับ74โอ้โหการันตีทุกอย่างให้ตายเถอะโรบิน30อันครับ70 71 72 73ครับโอ้โห73หรือ74วะ73ดิเพราะว่าเมื่อกี้50 69นะครับ ออกก่อนการันตีอันนึงนะครับโอ้โห ส่วนหัวครับ จิตวิญญาณหลงหลง สุ่มอีกแล้วสุ่มมาอีกสุ่มมันก็ดีจริงอะแต่ โอ้จะมาแค่อันเดียวจริงเหรอจริงโอ้โหจริงครับอันนี้มันสุ่มสายช่วยเหลือครับโอ้โหมันรูปเป็นปีกจานคิดว่าเป็นปีกนะสุ่มสายช่วยเหลือนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าทุกคนใช้ร่วมกันนะครับจานยังติดค้างเรื่องการทำจิตของแต่ละสายนะเดี๋ยวทำให้นะครับเผื่อเซิร์ฟไทยจะได้มองเป็นแนวทางได้นะครับเดี๋ยวทำให้ไม่ต้องห่วงทำแน่นอนนะครับ เราก็ได้มันมาแล้วนะครับสำหรับวงแหวนของน้องหลงหลงโดยเฉพาะนะครับ แหวนวิญญาณที่4ป่ะ นี่ครับ วงแหวนวิญญาณที่2ครับแหวนวิญญาณที่2นะครับ ก็เป็นแหวนระดับแสนปีไปเลยนะครับ แต่เป็นแหวนประเภทพิเศษนะ อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าสามารถเอาไปฟิวชั่นอะไรได้หรือเปล่าไม่ได้ครับไม่ใช่แหวนพิเศษ แต่ว่าสามารถเลื่อนขั้นได้ปกตินะครับ โอเคเราก็ได้มันมา1วงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่าเรื่องความสามารถมันก็เหมือนทักษะเดิมๆปะแต่เหมือนประสาน2วงแหวนเอาไว้ในวงเดียวอะ เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวนะครับโอ้โหได้การันตีด้วยแหละเมื่อกี้นะ ก็ ของรางวัลครบครับพอดีจาไม่ได้เปิดเลยของรางวัลไม่ครบได้อีก2อันครับ2อันสุดท้ายแล้วเนาะเพราะว่าเราน่าจะเปิดไปน่าจะครบจำนวนโควต้าเขาแล้วนะครับ ได้โปรดอีกหนึ่งอันขั้น4อ่ะของดีโอ้โหไม่ออกครับผม ก็เต็มที่แล้วนะครับ จิตวิญญาณน้องหลงนี่เราได้มาไปอัพน้องเลยก็ได้นะ จิตวิญญาณเนี่ยจะได้เอาไปทำคลิปได้นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยใช้อีก2ตัวสังเวยเยี่ยน กับโอ้โหมีแต่ตัวสำคัญสำคัญครับเยี่ยนกับ มานาสูตรก็ได้ สังเวยไปนิดนึงก็พอครับ โอเค น่าจะได้มาประมาณเท่านี้นะกิจกรรมนี้
หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
ยังไงเนี่ยใครต้องการจะได้นะครับก็อย่าลืมนะครับเก็บทางด้านของเพชรไว้รอนะเพราะว่าหลักๆเนี่ยถ้าอยากได้เนี่ยจากเพชรเนี่ยได้เยอะนะครับแต่ถ้าเราเปิดจนถึงระดับที่เขากำหนดเนี่ยเราสามารถมาแลกของรางวัลในนี้ได้ด้วยนะโดยของรางวัลที่จารย์มีเพียงแค่447ก้างปลาเท่านั้นนะครับงั้นก็ แลกเพื่อเปิดด้านล่างนะครับ โอเคเป็นตั๋วนะครับ ตั๋ว90ใบ โอ้โหขาดอีก ไอ้นี่ครับขาดอีกก้างปลาอีกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเราจะได้มันมาครับแต่ว่าเราได้จากภารกิจเนี่ย หลักๆภารกิจเราก็เสร็จเกือบหมดแล้วแล้วก็ถ้านับจำนวนที่แรกเนี่ยไม่น่าจะแลกพอได้ซ้ำนะครับ75เลยอ่ะ เสียดายเหมือนกันนะเนี่ยแลกในนี้ได้วงหนึ่ง ขั้น3นะครับแต่ว่าขั้น4เนี่ยไอ้ขั้น2แต่ว่าขั้น4อยู่ข้างล่างเลย นะ ขั้น4เนี่ยจะเป็นแหวนที่4ครับเห็นปะแหวนที่4อันนี้เป็นแหวนที่2ครับ ทักษะที่2กับทักษะที่4ครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมารีวิวให้นะครับสำหรับทั้ง2วงเลยนะและเราได้มาแค่วงเดียวนะก็ เต็มที่ครับมันเป็นดวงไง แหวนประเภทต่างๆในอนาคตเนี่ยมันค่อนข้างใช้ดวงนะครับซึ่ง มีเพชรเยอะไม่เยอะเนี่ยไม่เกี่ยวเลยอะต้องใช้อันนี้เยอะเลยครับ200ก้างปลานี่ ต้องเติมแบบ 100% นะเรียกได้ว่ามันให้เราเติมแบบแน่ๆนอนๆนะ เติมแบบเติมร้อยอะเติมร้อยเปอร์ <laughs> ให้ตายเถอะแม่เจ้า โอเคครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับโชคดีมีชัยโชคชัยมีบัวกันทุกคนบ๊ายบายครับ